สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ลุงป้าอานาเบ้านาสาวผู้ติดตาม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาแล้วพี่น้องออก แล้วเมื่อในวันที่ สิบออกแล้วตองหวดแล้วพี่น้องแต่วันที่เจ็ด หลามามาออกวันจันทร์มาออกมือวันออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์บ่ออก บ่เอาออกอากาศ เอาออกแล้วพี่น้องก็เริ่มเบิ่งไหม ออกจ่อๆมือสิก็ลังเขามาเบิ่งหลดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็ได้ลุ้นกันเลย ลาวพัฒนา วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง เด่นศูนย์กับเข่าศูนย์เลยพี่น้อง เลขที่ว่าวันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็เลข ห้าน้อยก็ออกมา ศูนย์เก้าสามสามสองศูนย์ เขาวิ่นพี่น้อง สองศูนย์ เขาตกกันนำ เป็นศูนย์สองสองศูนย์เป็นศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนสิไปเบิ้ง ของวันที่ สิบกับเบิ้งวันที่เจ็ดที่ผ่านมาก่อน ห้าน้อย วันที่เจ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า วิ่งรูด ศูนย์แปดเด่นศูนย์ล่องแปดเข่าศูนย์นะพี่น้องเข่าศูนย์เลยเนาะ เด่น เข่าตัวเด่นเลยบ่ได้เข่าตัวล่อง จับคู่ก็มีศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด เขาวิ่นได้พี่น้องได้วิ่นเขาสองศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดเจ็ด เก้าแปด กันศูนย์สอง มาเข่าตัวกันพี่น้องเข่าตัวกัน เข่าตัวกันเลยศูนย์สอง สามตัวกะ เจ็ด ศูนย์แปด แปดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด หกศูนย์แปด สี่ตัวกะศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด เขาลูด เขาวิ่น เขานำ เขาตัวกลับนำพี่น้องเนาะเขาตัวกลับเขาวิ่นเขาลูด สามอย่าง เก่งเลยพี่น้องเนอะผู้ใดเขามาแล้วกะ ถ้าเบิ่งวันที่สิบมือนี่สิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะจังน้อยจังเบิ่ง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ว่าของวันที่ เจ็ดเก่งๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งของวันที่แปดเด้อพี่น้องบัดเออของวันที่สิบเด้อพี่น้องบัดนี้เมื่อวันที่แปด หลงแล้วล่ะ ของวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวพัฒนา มาแล้วพี่น้อง มื้อแลงก็รวยกันแล้วเนาะ เขามาเบิ่งหลายๆเลยพี่น้องเด้ออยากรวยกัน เริ่มเข้าจอเข้าตัวกลับแล้วมันจะมีแตกก็ได้พี่น้องบาทนี่ ลาวพัฒนาวันที่ สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเลขวิ่นเลขตั้งหลักลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะตั้งหลักให้ก่อน บนราง เลขเคียงเลข เอาไปจับกันเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บนราง เลขวิ่นเลขตั้งหลักศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า วิ่ง จับขึ้นไป วิ่ง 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 ลูด วิ่ง เอาลูดเลยเนาะพี่น้องสองตัวเลยมันจังขัก ผาดตัวหนึ่งก็มาตัวหนึ่งคูวิ่งคือเก่ง ลูด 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 เด่นสี่ ล่องเต่า จับคู่ จับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สองสี่ มีเบิ้ลแจมให้มีเบิ้ลแถมให้พี่น้อง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าเจ็ด สามตัว เก้า เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สี่ตัว สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เก้า อันตัวอะไรวะตัวอะไรตัว สี่เก้า สี่เก้า สี่ หนึ่งสี่ กลุ่ม ศูนย์ เก้าสอง สี่ สี่สามศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า พี่น้องแคปหน้าจอได้บัดนี้เด้อสิริกรมได้เด่นให้เบิ่งและเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่สิบ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเคียงเลขเว้นเลขตั้งหลัก ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้า เลข คู่วิ่งรูด สี่กับเก้าเด่นสี่ร่องเก้า จับคู่ หนึ่งสี่ร่อง สองสี่ร่อง สี่สี่ร่อง สี่เจ็ดร่อง สี่เก้า เด่น วันธง สี่เก้า เจ็ดไอ้เก้าเจ็ดร่อง สามตัว เก้าหนึ่งสี่ หนึ่ง สี่เจ็ด สามตัวฟัน หนึ่งสี่เก้า สี่ตัวสี่เจ็ดสี่เก้า สี่เก้าหนึ่งสี่ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เลขเขาแตกเขาหลุดมาแล้ว ว่ามันเขาแตกเขาหลุดพี่น้องเขาเจาะ ตัวกลับ เขาวิ่งเขาวิ่นสามอย่างเนาะ รอบนี้ก็ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคโชคมั่นมันเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนมือแรง แตกมือแรงพี่น้อง แตกตรงๆ เทิงเจาะเทิงวิ่ง แตกคักๆแตกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะสามตัวสองตัว เขาคักๆละละพี่น้อง ผู้ใดมาติดตามเนาะก็ให้โชคๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จน พอกันอีกวันพุธที่สิบสองพุ่นละพี่น้องบาทนี้เป็นวันพุธ ที่สิบสอง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี